วันนี้จะมาแนะนำร้านข้าวซอยเด็ดๆที่อำเภอชุมแพจริงๆแล้วร้านนี้เขาขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ
แต่
มีส่วนต่างๆครบเลยไม่ว่าจะเป็นเอ็นเนื้อเปื่อยสไปนางคือเด็ดมาก
นอกจากนั้นเขายังมีเมนูอื่นๆด้วยนะ
วันนี้คุณแฟนเราลองสั่งกะเพราเนื้อไข่ดาวมาลองชิมดู ขอเปิดประเดิมคำแรกด้วยเอ็นเนื้อชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย
เขาตุ๋นออกมาได้เปื่อยนุ่มมากๆ
เอ็นตุ๋นไปเปื่อยเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ต้องห้ามพลาดเลย
กะเพราอร่อยไหม
เริ่มเบียดเบียนขอคุณแฟนชิมกะเพราแล้วนะคะ
เขาชอบ
คือเราชอบกะเพราแบบนี้มากๆ
ผัดแห้งแบบดี
เขาผัดแห้งๆแล้วร่วนๆอ่ะแบบถูกใจเลย
อืม มาต่อกันที่เมนูข้าวซอยของเด็ดของเรานะ วันนี้เราสั่งเป็นข้าวซอยไก่ จริงๆเขามีข้าวซอยเนื้อด้วยนะ เด็ดเหมือนกัน
คือเราอยู่ขอนแก่นอ่ะหากินข้าวซอยอร่อยๆยากมากๆเลยนะได้ขับผ่านมาที่อำเภอชุมแพยังไงก็ต้องแวะร้านนี้ตลอดทุกครั้งเลยบอกเลยว่ารสชาติใกล้เคียงกับตอนไปกินที่เชียงใหม่มาก
เวลา บอก แล้วเพื่อนๆดูดีคือไก่อะเปื่อยนุ่มมากๆเลยนะ กัดเข้าไปคือเนื้อหลุดออกมาจากกระดูกเลยแบบโอ้โหฟินมากๆ ยังไงใครที่ผ่านมาทางนี้อย่าลืมมาลองแวะชิมดูนะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง ร้านนี้ชื่อเตี๋ยวเนื้อตุ๋นชุมแพ